สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
เนื้อหาที่จะนำเสนอ หนึ่ง ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สอง การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการศึกษา สาม การเข้าถึงข้อมูลและความรู้ได้อย่างรวดเร็ว สี่ การพัฒนาด้านสุขภาพและการแพทย์ ห้า การสร้างเครือข่ายและการสื่อสารที่ไร้พรมแดน สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวนภภาจินาโด สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง สอง นางสาวเจนจิราสุติยวัน สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง
ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที หนึ่ง การสื่อสาร ติดต่อรวดเร็ว สื่อสารทางไกลง่ายขึ้น ลดต้นทุน เช่น อีเมล วิดีโอคอล สอง การศึกษา เรียนรู้ออนไลน์ ใช้สื่อดิจิทัล ช่วยให้เข้าถึงความรู้ได้ทั่วโลก สาม ธุรกิจและเศรษฐกิจ เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน สี่ สังคมและความสัมพันธ์ เชื่อมโยงผู้คน กระจายข่าวสาร ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางสังคม ห้า ชีวิตประจำวัน อำนวยความสะดวก เช่น ซื้อของออนไลน์ ระบบขนส่ง การทำธุรกรรมดิจิทัล หก การแพทย์และสาธารณสุข เทเลเมดิซีน บันทึกข้อมูลสุขภาพ พัฒนายารักษาโรค เจ็ด การบริหารและการปกครอง พัฒนา e-government บริการภาครัฐ ออนไลน์ ลดขั้นตอนเอกสาร การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการศึกษา การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีช่วยจัดการงาน เช่น ซอฟต์แวร์บริหารโครงการ สอง ระบบอัตโนมัติและ เอ ไอ ในที่ทำงาน สาม การทำงานทางไกลและการประชุมออนไลน์ สี่ การจัดการเวลาและการวางแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การพัฒนาทักษะและการเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การเพิ่มประสิทธิภาพในการศึกษา หนึ่ง การเรียนออนไลน์และเทคโนโลยีการศึกษา e-learning สอง การใช้เครื่องมือดิจิทัลในการเรียนรู้ เช่น แอปพลิเคชันช่วยสอน สาม การบริหารเวลาและเทคนิคการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สี่ บทบาทของ เอ ไอ และ Big Data ในการศึกษาส่วนบุคคล ห้า การศึกษาแบบผสมผสาน Blended Learning และการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเข้าถึงข้อมูลและความรู้ได้อย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีที่ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลรวดเร็ว หนึ่ง อินเทอร์เน็ตและเครือข่ายความเร็วสูง สอง ระบบคลาวด์ Cloud Computing และการจัดเก็บข้อมูลออนไลน์ สาม ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และการสืบค้นอัจฉริยะ ช่องทางการเข้าถึงข้อมูลและความรู้ หนึ่ง Search Engine เช่น Google และ Bing สอง แพลตฟอร์มการศึกษาออนไลน์ เช่น Coursera edX และ YouTube สาม ฐานข้อมูลและคลังความรู้ดิจิทัล เช่น Wikipedia Google Scholar ประโยชน์ของการเข้าถึงข้อมูลที่รวดเร็ว หนึ่ง สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง ช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลและแม่นยำ สาม เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการวิจัย ความท้าทายและข้อควรระวัง หนึ่ง ข้อมูลปลอมและข่าวลวง Fake News สอง ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูล สาม การจัดการปริมาณข้อมูลมหาศาล Big Data
การพัฒนาด้านสุขภาพและการแพทย์ เทคโนโลยีที่ช่วยพัฒนาด้านสุขภาพและการแพทย์ หนึ่ง ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการวินิจฉัยโรคและการรักษา สอง เทคโนโลยีในชีวภาพ และการพัฒนายา สาม อุปกรณ์ทางการแพทย์อัจฉริยะเพื่อติดตามสุขภาพ สี่ ระบบเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์
การแพทย์ทางไกลและการให้บริการสุขภาพ
หนึ่ง Telemedical และการให้คำปรึกษาทางไกล สอง แพลตฟอร์มสุขภาพดิจิทัล และแอปพลิเคชันดูแลสุขภาพ สาม หุ่นยนต์ทางการแพทย์และระบบช่วยผ่าตัดอัจฉริยะ การป้องกันโรคและการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน หนึ่ง การใช้ Big Data วิเคราะห์แนวโน้มและและควบคุมโรคระบาด สอง การพัฒนาวัคซีนและนวัตกรรมด้านสุขด้านสาธารณสุข สาม การส่งเสริมสุขภาพผ่านเทคโนโลยีเช่น การใช้แอปติดตามพฤติกรรมสุขภาพ ความท้าทายและแนวโน้มในอนาคต หนึ่ง ความปลอดภัยของข้อมูลสุขภาพ และจริยธรรมทางการแพทย์ สอง ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยีสุขภาพ สาม นวัตกรรมด้านสุขภาพในอนาคต เช่น อวัยวะเทียม อัจฉริยะ และนาโนเทคโนโลยีทางการแพทย์ การสร้างเครือข่ายและการสื่อสารไร้พรมแดน เทคโนโลยีที่ช่วยสร้างเครือข่ายและการสื่อสาร หนึ่ง อินเทอร์เน็ตและโครงข่ายโทรคมนาคม ห้าจี ไฟเบอร์ออปติก สอง โซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มการสื่อสารออนไลน์ สาม ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และการแปลภาษาอัตโนมัติ ประโยชน์ของการสื่อสารไร้พรมแดน หนึ่ง เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกแบบเรียลไทม์ สอง ส่งเสริมการทำงานระยะไกล และการเรียนรู้ออนไลน์ สาม สนับสนุนการทำธุรกิจและการค้าระหว่างประเทศ ผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรม หนึ่ง การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและแนวคิดระหว่างประเทศ สอง การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการสื่อสารของผู้คน สาม ความท้าทายด้านอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ความท้าทายและแนวโน้มในอนาคต หนึ่ง ความปลอดภัยของข้อมูลและภัยคุกคามทางไซเบอร์ สอง การจัดการของข้อมูลปลอมและข่าวลวง สาม การพัฒนาเทคโนโลยีสื่อสารใหม่ เช่น อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม Starlink สรุปค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการศึกษา เช่น การใช้ซอฟต์แวร์จัดการงานระบบอัตโนมัติ และแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ ทำให้สามารถเรียนรู้และทำงานจากระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งช่วยให้การเข้าถึงข้อมูลความรู้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วผ่านอินเทอร์เน็ต ฐานข้อมูลออนไลน์และ เอ ไอ ซึ่งสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการตัดสินใจที่แม่นยำ ในด้านสุขภาพและการแพทย์ เทคโนโลยีช่วยพัฒนาการวินิจฉัยรักษาโรค เช่น เอ ไอ ในการแพทย์ ระบบเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ และอุปกรณ์ติดตามสุขภาพ ส่งผลให้การรักษามีประสิทธิภาพขึ้น และช่วยป้องกันโรคได้ดีขึ้น นอกจากนี้เทคโนโลยียังช่วยสร้างเครือข่าย และการสื่อสารไร้พรมแดน ทำให้ผู้คนสามารถเชื่อมโยงกันทั่วโลกผ่านอินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย และแพลตฟอร์มดิจิทัล ส่งเสริมการทำงานการศึกษา และธุรกิจระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีก็มีความท้าทาย เช่น ความปลอดภัยของข้อมูล ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึง และข่าวปลอมที่ต้องมีมาตรการป้องกันและใช้งานอย่างระมัดระวัง ในอนาคต เทคโนโลยียังคงพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในทุกด้านของชีวิต จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ